สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
เพื่อนๆคนไหนที่รู้สึกว่าการครองชีวิตอยู่เป็นโสดก็มีความสุขดี มีอิสระในการใช้ชีวิต และพอใจที่จะอยู่แบบนี้ตลอดไป ก็สมควรแล้วที่จะวางแผนการใช้ชีวิตโสดไว้ตั้งแต่วันนี้ เพราะการอยู่เป็นโสดนั้นมันไม่ง่าย แต่หากมีการวางแผนไว้อย่างรัดกุม ครอบคลุมไปจนถึงแก่ชรา ก็ย่อมทำให้คุณหมดกังวล และสามารถใช้ชีวิตโสดได้อย่างมีความสุขตลอดไป ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 วิธีการรับมือกับความโสดนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน จะเริ่มต้นวางแผนชีวิตโสดได้อย่างไร ต้องเตรียมพร้อมด้านไหนบ้าง ตามไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ข้อที่ 1 มีงานที่มั่นคง สำหรับคุณที่คิดจะครองชีวิตโสดตลอดไป คุณจำเป็นจะต้องมีหน้าที่การงานที่มั่นคง สามารถหาเลี้ยงตัวคุณได้ ในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งแน่นอนครับว่าการมีรายได้จากทางเดียวนั้นไม่ปลอดภัย ดังนั้นคุณจำเป็นจะต้องมีทั้งงานหลักและงานอดิเรกที่สร้างรายได้ไว้เป็นหลักประกันในยามฉุกเฉิน เช่นตอนนี้คุณทำงานประจำก็สามารถมีงานเสริมได้ อย่างเช่น ค้าขาย งานออนไลน์ หรือนักลงทุน ซึ่งนั่นจะทำให้คุณมีแหล่งที่มาของรายได้จากหลายทางครับ ข้อที่ 2 วางแผนเรื่องการเงิน เมื่อคุณมีแหล่งที่มาของรายได้ที่มั่นคง ปลอดภัย ไว้ใจได้แล้ว ก็ใช่ว่าจะสามารถใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายได้ จากการใช้เงินตามใจชอบ ก็คงไม่ใช่เรื่องที่เหมาะสมนักสำหรับคนโสด เพราะเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา คุณตัวคนเดียว ย่อมไม่อยากเป็นภาระให้ใครต้องมาเดือดร้อนด้วย ดังนั้นการเก็บออม และบริหารเงินให้งอกเงย ตั้งแต่วันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง ควรเก็บออมจนเป็นนิสัยออมในแหล่งเงินออมที่สามารถผลิดอกออกผลงอกงาม จนกลายเป็น Passive Income สำหรับเอาไว้ใช้ยามเกษียณได้ครับ ข้อที่ 3 ใส่ใจสุขภาพ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่คนโสดจะมองข้ามไปไม่ได้ก็คือ เรื่องของสุขภาพครับ เพราะคุณตัวคนเดียว เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย รับรองว่าไม่ดีแน่ๆ ดังนั้นคุณจึงต้องมั่นใจดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์ แข็งแรงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย อยู่เป็นประจำ ทานอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอ นอกจากนี้ยังจะต้องรู้จักการทำประกันสุขภาพที่คุ้มครองตัวคุณ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย จะได้ไม่ต้องเสียเงินก้อนโต เพื่อการรักษาพยาบาล และควรเป็นประกันสุขภาพที่คุ้มครองตัวคุณได้นานที่สุดไปจนแก่เฒ่าเลยก็ยิ่งดีครับ ข้อที่ 4 จัดการความเหงา การอยู่เป็นโสดก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งก็มีอารมณ์เหงาเช่นกัน ดังนั้นคนโสดทั้งหลายจะต้องรู้จักบริหารจัดการเรื่องความเหงาให้ดี ด้วยการหากิจกรรมดีๆ มีประโยชน์ทำอย่าปล่อยให้ความเหงามากัดกินหัวใจ หรือทำให้เกิดอารมณ์ฟุ้งซ่าน อย่างเช่น การหางานอดิเรกที่ชอบทำหรือออกไปท่องเที่ยว เปิดโลกกว้าง ทุกครั้งที่มีโอกาส ซึ่งจะช่วยคลายเหงาได้มากเลยครับ ข้อที่ 5 วางแผนช่วงบั้นปลายชีวิต สำหรับคนโสดทั้งหลายเพื่อให้คุณเกิดความสบายใจตั้งแต่วันนี้หมดกังวลว่าเมื่อแก่ชราไปจะไม่เป็นภาระให้ใคร ก็ควรจัดการวางแผนชีวิตในวัยชราไว้ล่วงหน้าเลยว่าจะไปอยู่ที่ไหนให้ใครมาดูแล วางแผนจัดเตรียมพินัยกรรมต่างๆไว้ให้พร้อมเมื่อทำเสร็จแล้วคุณจะรู้สึกสบายใจเหมือนกับว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงอีกต่อไปแล้วล่ะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับ 5 วิธีการรับมือกับความโสดจากทุกข้อที่ได้กล่าวมาหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่อยากครองตัวเป็นโสดลองเอาไปปรับใช้กันได้เลยรับรองว่าดีเพราะทำแล้วคุณจะหมดห่วงหมดกังวลตลอดไปครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ